สวัสดีครับมาริน UpTrend นะครับ คลิปนี้เอามาจากคำถามที่มือใหม่หลาย ๆ คนชอบถามว่าจะเริ่มเทรดต้องมีทุนเท่าไหร่ ต้องเริ่มด้วยเงินเท่าไหร่ก่อน จะลงทุนเริ่มเท่าไหร่ดีเนี่ยอยากเทรดน่าจะต้องลงเงินเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็นคำถามจากเพื่อนๆหลาย ๆ คนด้วยก็เลยเอามาทำเป็นคลิปแชร์ความรู้ไว้แล้วกันเนาะว่าเริ่มเทรดเนี่ยจะต้องมีทุนเท่าไหร่ อันนี้ขออนุญาตพูดถึงในเชิงของการเทรดแบบ ในตลาด forex แล้วกันเนาะ ส่วนในตลาดหุ้นหรือว่าตลาด อื่นๆ ตลาดพวกกองทุนหรืออะไรอื่นๆ ก็บางที่เขาอาจจะมีเงื่อนไขของเขานะครับ แล้วเราก็ต้องไปดูอัตราส่วน แต่ว่าเทียบจาก คลิปนี้ไปก็ได้ครับ แล้วก็ลองเอาไปเป็นแบบเบสความรู้ดูเนาะว่า เราน่าจะต้องคำนึงถึงอะไรบ้างในการที่ จะเริ่มลงทุนเริ่มเทรดนะครับสำหรับตัว forex เองเนี่ย Retail Broker เนี่ยเขาจะมี leverage ให้นะครับเรื่อง leverage ไปดูในคลิปของมือใหม่นะของ ที่เป็น how to start trading อ่ะ อธิบายเรื่อง leverage อยู่ เพราะว่ามันมี leverage มีการที่ยืมเงินได้ของโบรกเกอร์เหมือนกับเรามีเงินเท่านี้ 1,000 เหรียญแต่ว่าการที่จะซื้อขายในตลาดอ่ะมันอาจจะต้องใช้ margin หรือว่าอะไรเยอะกว่านั้นโบรกเกอร์มันก็เลยมี leverage ให้เราสามารถแบบขยายเงินของเราได้เหมือนกับ1,000เหรียญแต่เราสามารถซื้อมูลค่า 10,000 เหรียญได้อะไรประมาณนี้แล้วก็ตอนปิดออเดอร์หรืออะไรเราก็คืนเงินนะครับมันเลยทำให้เราสามารถเทรดด้วยทุนน้อยๆได้นะครับถ้าใครยังไม่เข้าใจตรงนี้ไม่เป็นไรนะพอให้มองภาพออกแล้วกันว่า มันมี leverage ทำให้เราลงทุนในทำให้เราเริ่มเทรดด้วยเงินทุนที่น้อยได้นะครับแล้วก็โบรกเกอร์เดี๋ยวนี้มันก็ค่อนข้างมีการแข่งขันกันสูงก็คือก็อยากให้คนเอาเงินมาฝากอะเนาะเหมือนธนาคารก็แย่งลูกค้ากันแบบอยากให้คนเอาเงินมาฝากกับเขาเยอะๆเขาจะได้เอาเงินไปหมุนแล้วก็ทำอย่างอื่นแล้วก็ไปปั่นให้กู้บ้างอะไรบ้างแล้วก็สร้างดอกเบี้ยสร้างกำไรมาใช่ไหมแล้วเขาก็มีดอกเบี้ยมีผลตอบแทนมาให้เราเป็นตัวล่อตาล่อใจให้เราเงินไปฝากใช่ไหมครับส่วนโบรกเกอร์เองเนี่ยก็มีโปรโมชั่นมีอะไรต่างๆออกมานะครับ ก็จะมีการตลาดของเขาแหละส่วนหนึ่งด้วยก็คือเขาก็พยายามทำให้การฝากเงินอ่ะมันฝากขั้นต่ำได้น้อยๆนะครับอย่างเช่นบางโบรกเกอร์อย่างเงี้ยก็ให้ขั้นต่ำมา5เหรียญก็ฝากได้แล้วประมาณ150ใช่ไหมครับแต่ทีนี้เราจะต้องมีทุนเท่าไหร่เนี่ยอันเนี้ยไม่ใช่เรื่องสำคัญนะ เรื่องสำคัญมันอยู่ตรงที่เราอะ มี skill การจัดการเงินของเรา ดีแค่ไหนมากกว่านะครับต่อให้มีทุนมากมายแค่ไหนถ้าไม่มีความรู้ในการเทรดหรือไม่มีความรู้ในการจัดการเงินของตัวเองสุดท้ายเราก็อาจจะเจ๊งได้อยู่ดีนะครับเราก็อาจจะเทรดขาดทุนได้อยู่ดีเพราะว่า บางคนต่อให้มีทุนน้อย แต่ว่ามี skill การบริหารความเสี่ยงที่ดีมากๆ แล้วก็มีความรู้ด้านการเทรดหรืออะไรแล้ว ก็สามารถทำให้ทุนน้อยๆเนี่ยมันค่อยๆโตไปเรื่อยๆ หรือสามารถใช้ leverage จากของนักลงทุนอื่นๆได้ด้วยนะครับมันก็จะมีหนทางต่อไปเนาะเพราะฉะนั้นการเริ่มเทรดเนี่ย จะต้องมีทุนเท่าไหร่ ก็บอกเลยว่าถ้าสำหรับคนที่ทุนน้อยจริงๆนะครับสำหรับคนที่ทุนแบบ ลงได้หลักร้อยเหรียญหรือว่า พันเหรียญอะไรเงี้ยพันเหรียญก็ไม่น่าจะน้อยแล้วเนาะสำหรับหลายๆคนเพราะว่าก็หลายหมื่นอยู่นะครับแต่ถ้าหลักร้อยเหรียญอย่างเงี้ยประมาณหลักหมื่นต้นๆใช่ป่ะลงไปจนถึงหลักพันอย่างเงี้ยถ้าเราเข้ามาเทรดในตลาดบางทีนะครับผมขออนุญาตอธิบายละเอียดเลยแล้วกันเนาะในคลิปนี้ คือบางทีอ่ะตลาดใช่ไหมสมมุติว่า เราจะต้องซื้อขายตรงเนี้ยเรามีเทคนิคของเราอ่ะแล้วเราจะเข้าซื้อตรงเนี้ยแต่ stop loss เราจะต้องวางตรงเนี้ยซึ่งระยะห่างมันอ่ะประมาณ500 จุดแล้วกัน สมมุติว่า let's say 500 50 pip เนาะ50 pip ก็คือ 500 จุดใช่ไหมครับTP ก็ต้องมากกว่าอยู่แล้วเนาะข้างบนนะครับ ทีเนี้ยการที่เราจะวาง stop loss 50 จุดได้นะ เงินทุนมันจะมีผลตรงนี้ก็คือ ถ้าเรามีเงิน 100 เหรียญใช่ไหมครับ ถ้าเรามีเงินทุนแค่ 100 เหรียญ นะครับ แล้วเราจะเสี่ยงครั้งละเท่าไหร่ 1%ของพอร์ตใช่ไหมครับ risk 1% 1%ของ100เหรียญก็คือ 1 ดอลใช่ป่ะ 1 ดอลนะครับ ทีนี้ 50 pip ตรงเนี้ย เราจะทำให้มันเท่ากับ 1 ดอลลาร์ยังไง เราก็เอาความเสี่ยง 1 เหรียญใช่ไหมครับ 1 เหรียญไปหาร 500 จุด ไปหาร 500 จุด แสดงว่าเราจะต้องใช้ lot size เท่าไหร่ 0.002 อ่ะ ในการเทรดครั้งนี้ ซึ่งบัญชี standard ส่วนใหญ่นะครับ มันมี lot size ต่ำสุดที่ 0. เท่าไหร่ 0.01 ใช่ไหมครับ เนี่ยคือ lot size ต่ำสุดเนี่ยแหละมันเลยเป็นปัญหา แล้วถ้าเราเข้า lot size ต่ำสุดล่ะ 0.01 แล้วบังเอิญว่าไม้เนี้ยมันวิ่งไปชน stop loss เราจะเท่ากับเท่าไหร่ 0.01 คูณ 500 เท่ากับ 5 เหรียญใช่ไหมครับ แสดงว่าเราอาจจะเสีย 5 เหรียญ ซึ่งมันคิดเป็น 5%ของบัญชีเทรดของเรา นั่นไงทำให้เรามีโอกาสแค่เท่าไหร่เอง 5 คูณ 20 25 เท่าไหร่ ตกเลขตายแล้ว 100 หาร 5 เท่ากับ 20 <laughs> เราก็จะมีโอกาสแค่ 20 ครั้งในการทอยเต่าเอง หรือว่าคือเสี่ยง 5% น่ะมันก็ค่อนข้างเยอะนะครับ เยอะเยอะมากๆเลยแหละ ไม่ใช่ค่อนข้างเยอะ เนี่ยมันก็เลยเป็นปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นคนที่มีเงินทุนน้อยโบรกเกอร์เองเขาก็เลยมีบัญชีประเภทที่เรียกว่าไมโครหรือเซนใช่ป่ะ หรือว่ามินิ หรือว่าบางโบรกเกอร์นอกเนี่ยมีนาโนด้วยนะครับ ซึ่งมันจะทำให้สัญญาซื้อขายเนี่ยขนาดมันเล็กลงนะครับทำให้คือต่างกันแบบเยอะมากอะอย่างเช่น1 standard lot ใช่ไหมอันนี้คือบัญชีปกติ1 standard lot เนี่ย1 lot standard ก็คือสมมุติว่าราคาวิ่งอันนี้ตีเป็นเลขกลมๆ ค่าเฉลี่ยนะของพวกคู่ปกติที่เป็น USD ก็คือ1 pip ใช่ไหมครับ ตรงไหน1 pip เท่ากับ 10 เหรียญอย่างเช่นทอง Aussie USD ใช่ป่ะ พวกคู่ที่เป็นพ่วงกับ USD หลักๆเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะ1 pip 10 เหรียญนะครับ แต่ว่า micro lot เนี่ย สมมุติว่าเราเปิดไป1 lot micro มันก็จะมีค่าเท่ากับ 0.01 ถูกป่ะ แสดงว่าถ้าเราเปิดออเดอร์ 0.1 micro lot เราก็จะเหมือนเข้าไปที่ 0.001 standard lot เห็นว่ามันจะน้อยลงแล้ว และการที่เราตั้ง stop loss แบบ 500 จุดอย่างเงี้ย มันยังสามารถคำนวณให้อยู่ใน risk หรือความเสี่ยง 1%ที่เรากำหนดไว้ได้นะครับ อันนี้เป็นคำแนะนำสำหรับเรื่องของการเริ่มเทรดต้องมีทุนเท่าไหร่ คือไม่สำคัญเลยนะครับ ว่าจะต้องมีทุนเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเราทุนน้อยจริงๆ เราก็สามารถเปิดเป็นบัญชีที่ขนาดเล็กลงได้ แต่จริงๆแล้วอะวิธีที่แนะนำเลยนะ ไม่ใช่ว่าเราทุนน้อยแล้วพยายามที่จะไปเปิดบัญชีเล็กเพื่อที่มาเทรดแบบนั้นมันดูแบบดูพยายามอะใช่ปะ จริงๆแล้วเราเปิด standard ก็ได้ แต่ว่าในช่วงระหว่างที่เรายังทุนน้อยอยู่อะ เราเรียนรู้ไปก่อนดีไหม แล้วเปิดบัญชี Demo Account เพื่อฝึกเทรดไปก่อน ดีป่ะ แล้วก็จะได้ฝึกเทรดให้มันโอเคก่อนว่าโอเค ระบบเทรดเนี้ยเราเอามาใช้แล้วมันโอเค มันดู work กับเรา เราใช้ถนัดแล้วมันก็เข้ากับไลฟ์สไตล์หรือ schedule ในการทำงานการใช้ชีวิตของเราด้วย อยู่ที่ระบบเทรดด้วยนะครับ แล้วทีเนี้ยเราก็อาจจะยังมีงานประจำหรือว่างานอะไรอย่างอื่นอยู่ ที่มันยังสามารถสร้างรายได้ แล้วเราสามารถแบ่งเงินสำหรับการลงทุน เอามาค่อยๆสะสมสะสมไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งเรา skill ฝั่งเทรดนะครับ เราก็วาดรูปให้ดีไหมอ่ะ ฝั่งหนึ่งคืองานใช่ป่ะ ที่มีรายได้เข้ามา income ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย เราเรียกว่าเป็นฝั่งเทรดแล้วกัน เราก็ฝึก skill ไปเรื่อยๆ ฝึก skill ไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งปุ๊บ skill เรามันแบบเก่ง แล้วก็ income เราก็มีเงินสะสมพร้อมที่จะลงทุนและ1,000เหรียญ2,000เหรียญ5,000เหรียญก็ว่าไป แล้วเดี๋ยวมันจะมาเจอกันตรงนี้นะครับ ก็คือเอาเงินที่เก็บสำหรับการลงทุนนะ ไม่ใช่เอามาแบบเอามาทั้งหมดที่เก็บนะครับ แบ่งส่วนลงทุนก็คือส่วนลงทุนนะ เอามาเป็นส่วนลงทุนนะครับ บวกกับ ความรู้ที่เรามี และ skill นะครับ ในการเทรด แล้วเดี๋ยวเราก็จะ ได้ กำไรออกมาเอง โอเคไหม เราต้องคิดแบบนี้ นะครับ เพราะว่าหลายๆคนคือ จะมาเริ่มเทรดเลยแบบบัญชีเงินทุนน้อยก็พยายามไปเปิดแบบให้มันเล็กแล้วก็ไปคือมันบีบเกินไปอะครับ ถ้าจำกราฟตรงนี้ได้ไหม ถ้าสมมุติว่าเราจะ risk 1%แล้วมีทุนแค่100เหรียญอย่างเงี้ย หมายความว่าเราก็จะต้องไปตั้ง stop loss ให้มันสั้นลงใช่ป่ะ stop loss ก็ได้แค่แบบ100จุด ก็คือ 10 pip ได้มากสุดแล้ว เนี่ย เห็นไหม10 pip ก็คือ100จุด ถึงจะอยู่ใน risk 1% 10 pip คูณ 0.01 เท่ากับ 1 เหรียญ 1% ถูกไหมครับ แต่ทีเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับโครงสร้างตลาดด้วยถูกไหม ถ้าสมมุติว่าโครงสร้างมันอยู่อย่างเงี้ย อ่ะ แล้วเราวาง stop loss แบบได้แค่ตรงเนี้ย 10 pip แล้วคิดดูดิว่าตลาดอ่ะ 100 จุดอ่ะ มันวิ่งไปถึงง่ายมากเลย มันก็จะทำให้เราโดน stop loss บ่อยๆ ถ้าเราไปตั้งสั้นเกินไปถูกไหมครับ เพราะว่าอย่าลืมเผื่อ buffer ของราคาด้วยนะ อันนี้ไม่ว่าจะเป็นตลาดไหนก็แล้วแต่ มันจะมีความแบบสวิง ความผันผวน แนวรับแนวต้านมันก็เป็นบริเวณด้วยเช่นกัน บางทีมันก็มีการแบบกวาดกิน stop loss บ้างอะไรบ้างนะครับ มันก็อาจจะเป็นปัญหาได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เอาไป balance กันละกันเนาะ ระหว่าง ขนาดบัญชี ประเภทบัญชี เรื่องของการบริหารความเสี่ยง stop loss นะครับ แล้วก็ skill การเทรด ยังไงก็ขอให้มัน balance กันเนาะ ก็จะได้เคลียร์นะครับสำหรับคนที่มีคำถามว่าเริ่มเทรดต้องมีทุนเท่าไหร่นะครับ ก็บอกเลยว่าเมื่อกี้อธิบายเชิงลึกไปหมดแล้ว ทีนี้กลับมาที่คำตอบอันนี้ให้อีกทีหนึ่งก็คือจะมีทุนเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ก็เริ่มเทรดได้หมดเลยเนาะ แต่ก็แนะนำว่าให้มันมี margin เพียงพอในการซื้อขายและคำนวณความเสี่ยงได้ โอเคไหม อาจจะเริ่มที่ 100 เหรียญ หรือว่า เมื่อกี้ก็บอกแล้วเนาะ บางโบรกเกอร์เขาให้ฝากแบบ 5 เหรียญ 10 เหรียญก็ฝากได้ แต่ว่ามันก็จะไม่สามารถเอาไปแบบคำนวณความเสี่ยงให้เป็น 100% อะไรแบบนั้นได้นะครับ มันก็จะยาก แล้วก็ ควรทำนะครับ เพราะว่าวันหนึ่งเราอาจจะเทรดไปจนบัญชีมันใหญ่มากๆแล้ว มันต้องฝึกตั้งแต่บัญชีเล็กๆนี่แหละ ถ้าบัญชีเล็กๆ หรือบัญชี demo ทดลองเนี่ย เรายังทำให้โตอย่างต่อเนื่องโดยที่ควบคุมความเสี่ยงไม่ได้ ต่อให้เรามีเงินเยอะ หรือว่าเอาเงินมากแค่ไหนมาลงทุนน่ะ มันก็ขาดทุนแล้วก็เป็นขาดทุนที่ในสเกลที่ใหญ่ขึ้นได้เหมือนกันนะครับ เราก็อาจจะเคยเห็นมาบ้างที่บางคนแบบโหมีคือผมเองก็เคยคิดว่า น่าจะต้องมีเงินเยอะๆอ่ะแบบเงินเป็นล้านหรืออะไรเงี้ยโหปล่อยไปสิลากเท่าไหร่ก็ลากไปเดี๋ยวมันก็วิ่งกลับมาบวกได้อะไรแบบเนี้ยนะครับไปคิดเป็นแบบเป็น mindset พังๆที่ใช้ MM เพื่อไปโดนลากหรือเอาบางโบรกที่มีแบบโบนัสเครดิตเยอะๆเอามาเพื่อให้โดนลากเยอะๆอย่าไปคิดแบบนั้นนะครับผลสุดท้ายมันพังจริงๆมันจะมีครั้งหนึ่งที่ตลาดอ่ะวิ่งไปไม่วิ่งกลับเลยหรืออาจจะเกิดเหตุการณ์ที่เป็นพวก black swan เป็น rare แบบ Black Swan ปรากฏการณ์พวกนั้นน่ะเกิดขึ้นมันจะกวาดทั้งหมดเราไปเลย ถ้าเราไม่รู้จักแบบควบคุมความเสี่ยงกำไรที่เราแบบว่าปล่อยให้มันลากจนกลับมาบวกได้ทุกครั้งทุกครั้งอ่ะ มันอาจจะไปเจอครั้งหนึ่งที่มันไม่กลับมานะครับ แล้วมันจะเกิดขึ้นอีกแน่นอน ล่าสุดก็คือก็เพิ่งเกิดไปใช่ไหมทองคำแต่ยังไม่แรงเท่าสวิสแบงก์2014 ใช่ไหมครับ ซึ่งนั่นแหละความเสี่ยงมันเป็นเรื่องสำคัญมากในการลงทุนนะครับ เราอย่าเพิ่งไปคิดว่าต้องมีทุนเยอะๆ แล้วลากมานะครับ เราต้องเริ่มฝึกตั้งแต่ทุนน้อยๆนี่แหละ มีทุนเท่าไหร่ก็เทรดได้นะครับ เพราะว่า key หลักมันไม่ได้อยู่ที่ทุน มันอยู่ที่skill set ความรู้นะครับ ความรู้เรื่องของการเทรด เทคนิคต่างๆ การใช้เครื่องมือ การรู้จักตัวเองกับระบบเทรด ความรู้เรื่องของวินัยการเงินการลงทุน ความรู้เรื่องของความเสี่ยง ความรู้เรื่องของจิตวิทยาวิธีคิดของนักลงทุนต่างๆนะครับ มีส่วนสำคัญทั้งหมดเลยเนาะ โอเค คลิปนี้ก็ตอบคำถามไว้แล้วก็ แชร์ความรู้ให้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยถ้าเป็นประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ